สวัสดีครับ คลิปนี้มา ดูชุดหัวปี้เลยครับร้อยห้าสิบเซนครับ ดูเลยครับ ที่กลางนี่ร้อยห้าสิบเซนครับ หมายออก ร้อยห้าสิบนะครับ หมายปีกนี่ก็ยาวร้อยห้าสิบครับ แล้วก็จุด ชวนวัวขึ้นบนนี้ครับสามสิบเซนครับ หมายต่ำวัว เจ็ดสิบเซนครับเล่าเล็กๆดัดโค้งแบบนี้ครับมาถึงจุดนี้ครับ จากจุดนี้จุดนี้สามสิบเซนครับ ช่วง กลาง วัวตรงนี้ครับยี่สิบเซน มานี่ยี่สิบ รวมตรงนี้มาตรงนี้ที่สิบเซนครับ แล้วถึงไม้กลางหลังเอวครับ ที่สิบเซน แล้วก็กึ่งเกียกมาด้านนี้ลงนี้กาดิมาเซนครับ ตรงนี้ลงมานี้กาดิมาเซน แล้วก็กึ่งเกียกนี้ลงมาหลังนี้ก็ตามความยาว ก้องเกณฑ์แล้วแต่ความชอบครับ กึ่งเกียก แล้วค่อยๆติดกระดาษครับ จุดนี้ก็กึ่งเกียกลงมาครับ ช่วงก้านี่ก็แล้วแต่ความยาวความชอบครับ แล้วแต่ความสวยงามของแต่ละคน นี่ครับติดดาษ จุดตรงนี้จากนี้ขึ้นมาตรงนี้ตามจุดจัดเจนครับจุดพกใส่ถุง อีกเส้นพกตรงนี้ครับ พกเหมือนกับหัวเปล่าครับ ตั้มคล้ายๆว่าปักเปล่านะครับ สูตรนี้ครับ ใช้ถึงหมากเลยครับขึ้น แรงดึงรุ่งครับไม่นาทิพ มีคลิปให้ชมครับ เดี๋ยวจะ ลงไว้ให้ตอนท้ายของวิดีโอนี้ครับ หลังจาก ชมคลิปนี้ก็จะมีคลิป ที่ข้างมุมบนกับ ปล่อยวาวปีนี้ให้ชมครับ ชอบตั้มมาได้ครับวิธีทำว่าทำแบบไหนครับ นี่ครับ เป็นชุดหัวพี่ครับร้อยห้าสิบเซนรับรองครับไปทำดูครับ ทำไม่ยากครับ พวกโครงคล้ายๆกับปักเปล่านี่ครับ มาแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ขึ้นจากถึงหมากเลยครับ รับลมได้แรงดีครับ นี่ครับสูตรหัวพี่ครับ ไม่ยากนะครับ สูตรหัวพี่นี่ครับ ถ้าเคยอยากจะตั้งซื้อก็ ยินดีครับ จะปอกโครงนะครับเอาไปปลูกเองครับไม่ยากครับ ราคาก็ไม่แพงครับเอาโครงไปปลูกเองครับ หัวปลูกก็ไม่ยากครับ มีจ้อนวิธีการปลูกให้ครับ นี่ครับเป็นหัวพี่ครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ มาได้ครับ ก็ไปชมในใต้คลิปได้เลยครับ ตอนท้ายของคลิปมีปล่อยว่าปีนี้แล้วครับ รู้ว่ามันขึ้นแบบไหนครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณมากครับ